ดวงโดยรวมวันที่ 4 ธันวาคม 2567 โดยรวมท่านที่เกิด ในวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้น มีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ยามเช้าที่กำลังค่อยๆส่องแสงเจิดจ้าคุณเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตนเองสูง มีความคิดสร้างสรรค์ และเต็มไปด้วยพลังงานบวกไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะของตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้น แต่ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน โอกาสพบรักใหม่ สำหรับคนที่ยังโสด จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจแต่ควรเปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเอง ความสุข ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ด้านการเงิน โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุน หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวัง ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพยายามพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้น มีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนแสงจันทร์ที่ส่องสว่างในยามค่ำคืน คุณเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนมีความเมตตา และมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ และพัฒนาตนเอง และจะมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในด้านที่คุณถนัดและอาจได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่สำคัญขึ้น การเงิน สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อนข้างมั่นคงแต่ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน โอกาสพบรักใหม่ สำหรับคนที่ยังโสดจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี ความสุข ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจกัน ด้านการเงิน โชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุน หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวัง ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพยายามพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันอังคารที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้น มีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนเปลวไฟที่ร้อนแรงและแข็งแกร่งคุณเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความกระตือรือร้น และเต็มไปด้วยพลังงานไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการทำงานที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และอาจได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่สำคัญขึ้น การเงิน สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อนข้างผันผวน ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและควรมีการวางแผนการเงินที่ดี ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอาจมีบ้างที่ไม่ราบรื่น ควรระวังเรื่องของการเข้าใจผิด ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะค่อนข้างตึงเครียด ควรหาเวลาพูดคุยกันให้เข้าใจ โอกาสพบรักใหม่ สำหรับคนที่ยังโสดจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี ความสุข ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเร้าใจ ด้านการเงิน โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุนในระยะยาว การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวัง ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี โดยเฉพาะระบบหมุนเวียนโลหิต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้น มีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเย็นสดชื่น และอ่อนโยน คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดมีไหวพริบ และมีความสามารถในการสื่อสารที่ดีเยี่ยมไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเติบโต และจะมีโอกาสได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และอาจได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่สำคัญขึ้น การเงิน สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อนข้างมั่นคงแต่ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน โอกาสพบรักใหม่ สำหรับคนที่ยังโสดจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี ความสุข ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจกัน ด้านการเงิน โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุน หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวัง ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพยายามพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ และสดใสคุณเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเติบโต และจะมีโอกาสได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการทำงาน ที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และอาจได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่สำคัญขึ้น การเงิน สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อนข้างมั่นคงแต่ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน โอกาสพบรักใหม่ สำหรับคนที่ยังโสดจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี ความสุข ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจกัน ด้านการเงิน โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุน หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวัง ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพยายามพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนท้องทะเลที่กว้างใหญ่ และลึกซึ้งคุณเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูดมีความคิดสร้างสรรค์และมีความสามารถในการเข้าสังคมได้เป็นอย่างดีไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงและจะมีโอกาสได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ด้านการงาน ความก้าวหน้าคุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และอาจได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่สำคัญขึ้น การเงินสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อนข้างมั่นคงแต่ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่นคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความรักที่มั่นคงหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน โอกาสพบรักใหม่สำหรับคนที่ยังโสดจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี ความสุขชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสุขและความโรแมนติก ด้านการเงิน โชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆการใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวังควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพยายามพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2567 นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนท้องฟ้าในยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวคุณเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงมีความอดทนและมีความมุ่งมั่นในการทำงานไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างหลักฐานที่มั่นคงและจะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ด้านการงาน ความก้าวหน้าคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญขึ้น การเงินสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะค่อนข้างมั่นคงแต่ควรระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่นคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความรักที่มั่นคงหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน โอกาสพบรักใหม่สำหรับคนที่ยังโสดจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี ความสุขชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ด้านการเงิน โชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุนในระยะยาว การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดี ควรระวัง ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี โดยเฉพาะระบบกระดูกและข้อ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร